อันยอง พบกับพวกเราช่อง หารสาม Divide by Three นะคะ วันนี้ก็จะเป็นวันแรกที่ลงคลิป คือวันที่3มีนาแล้วตอนนี้คือเรากำลังทำงานกันอยู่ เดี๋ยว ไปตามกันต่อในคลิปอื่นแล้วกันเนาะ
ใช่
นี่เดี๋ยวดูงานนี้ดัง พี่บอลก็ทำงานอยู่ พี่วิวก็กลับมาจะกลับบ้านแล้วจ้าเพิ่งเสร็จงาน ส่วนของเรานั้น <laughs> นี่จ้า <laughs> จัดชุดจ้า โอเค งั้นเดี๋ยววันนี้ก็มันยังไม่ถึงนาทีเลยนะ
ไม่เป็นไรหรอก
คลิปแรกเราจะลงอะไร คลิปหลังจากคลิปเนี้ย เดี๋ยวมันก็ต้องมีคอนเทนต์โผล่มาแหละ แต่ว่าเดี๋ยวคลิปหลังจากคลิปนี้ก็น่าจะเป็นรีวิวนะคะ รีวิวของ ก็ ช่องเราจะมีอะไรบ้าง
มีทุกอย่าง
<laughs> โอเค ช่องเราจะมีทุกอย่าง นี่คือผิงผิง นี่คือพี่วิว นี่คือ พี่บอล โอเค ช่องเรามีผู้ชายสองคนนะนี่ผู้ชาย นี่ผู้ชายนี่ผู้ชาย
มีผู้ชายมีผู้หญิง
ไม่ใช่ ชื่อที่มาของช่องหารสามก็คือ ทุกๆอย่างค่ะ เวลา เราจะทำอะไรก็
อยากทำอะไรทำ
หารกัน3คน ไม่ว่าจะเป็นข้าว
ทุกอย่างเอาง่ายๆทุกอย่าง
โอเคค่ะ
โอเค
โอเค งั้นเดี๋ยวคลิปนี้ก็จบแล้ว เดี๋ยวไปดูคลิปต่อไป ซึ่งน่าจะเป็นคลิปรีวิว โอเค บาย